ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเด็กหนุ่มวัย 20 ปีที่ต้องบอกว่าทั้งเก่งและแกร่งเกินวัยจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยท็อปชอบบอลได้มีโอกาสเข้าไปรับชมเกมระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมระดับ5ดาว10ดาวเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยทีมเมืองทองสามารถขึ้นนำก่อนถึง3-0นะครับแต่ว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไล่มาจากศุภณัฏฐ์เหมือนตาแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยครึ่งหลังเนี่ย เมืองทองก็ยังมาออกนำนะครับโดยเป็นแฮตทริกของโจฮาน่านะครับ4-1สุดท้ายแล้วก็บุรีรัมย์ก็ตามตีเสมอจนได้นะครับซึ่งช่วงท้ายเกมก็ก่อนจะหมดเวลาเพียงแค่3นาทีเนี่ยทีมบุรีรัมย์ก็มาได้ประตูชัยจากรอสนาดุมบูยานะครับซึ่งทำให้จบเกมนี้เนี่ยเสมอไป4-4นะครับสุดมันเลยเกมนี้ก็ว่าได้แล้วก็เกมนี้เนี่ยอยากจะชื่นชมนักเตะอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาหรือจะบอกว่าอวยก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมได้เข้าไปรับชมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยเก่งเกินวัยแล้วก็สามารถที่จะออกไปค้าแข้งต่างแดนได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าในวันที่นักเตะบุรีรัมย์หรือว่าพี่ๆในทีมเนี่ยที่มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะล้าจากเกมลีกที่เจอกับอุทัยธานีฟอเรสต์ก็เป็นได้ก็เกมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็เรื่องของพละกำลังเนี่ยอาจจะ drop ลงไปแต่ยังมีเด็กหนุ่มคนนี้นะครับอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยที่วิ่งไล่บอลตั้งแต่เกมรุกยันมาเกมรับต้องว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีเรื่องของความฟิตเรื่องของความมุ่งมั่นแล้วก็พละกำลังที่เต็มเปี่ยมที่พร้อมจะช่วยทีมนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกยันครึ่งหลังจนนาที 90+5 เนี่ยศุภณัฏฐ์ก็วิ่งไม่หยุดนะครับซึ่งประตูตีไข่แตก3-1เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าพละกำลังกล้ามขาของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับก็ยิงตีไข่แตกมา3-1ซัดแบบเต็มๆซัดแบบหนักๆเข้าไปเลยฮะก็ลูกนั้นเนี่ยเป็นลูกที่หลายๆคนก็ร้องว้าวเหมือนกันนะฮะในสนามนะครับแล้วก็ศุภณัฏฐ์ก็ยังมีเป็นจังหวะที่เขาพยายามจะแหวกจะเลี้ยงจะเปิดเป็นเขาคนเดียวเลยที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็วิ่งไม่มีหมดนะฮะผมดูในสนามต้องหลายๆคนยังชื่นชมสำหรับแฟนเมืองทองก็ยังชื่นชมในตัวของเขานะฮะสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยต้องบอกว่ายอมรับจริงๆว่าน้องคนนี้พัฒนาไกลพัฒนาเกินอายุไปแล้วนะครับสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาแล้วก็ช่วงท้ายเกมก็ยังมีลูกที่แอสซิสต์ให้กับดุมบูย่ายิงนะฮะเป็นประตูเสมอ4-4เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ศุภณัฏฐ์วิ่งทำทางแล้วก็ cut back กลับมานะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าเข้าไปดูในสนามก็ต้องยอมรับว่าศุภณัฏฐ์เก่งเกินวัยจริงๆด้วยเรื่องของเซนส์ฟุตบอลเรื่องของพละกำลังเรื่องของ ความมุ่งมั่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีเต็มเปี่ยมแล้วก็เขาก็สามารถที่จะ มีโอกาสออกไปแข่งต่างแดนอย่างที่เขาตั้งใจหวังนะครับ ผมดูแล้วว่าเรื่องของอย่างเจลีกเนี่ยให้ความสนใจศุภณัฏฐ์แน่นอนนะครับถ้าเจลีกทีมจากเจลีกได้ดูเกมนี้ต้องบอกว่าศุภณัฏฐ์เรื่องความมุ่งมั่นเรื่องของการไม่ยอมแพ้เนี่ยเจลีกเขาชอบแบบนี้นะครับแต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าเป้าหมายของศุภณัฏฐ์เนี่ยก็อยากจะไปค้าแข่งที่ยุโรปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น้องต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งถ้ามี option จากยุโรปก็อยากสนับสนุนให้ศุภณัฏฐ์ไปยุโรปเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เล่นด้วยฟอร์มแบบนี้เรื่องของความมุ่งมั่นเรื่องของ การโฟกัสอยู่กับฟุตบอลเรื่องของการไม่ยอมแพ้เนี่ยไม่ว่าไปอยู่ทีมไหนเนี่ยก็มีทีมผู้ฝึกสอนก็จะชอบสไตล์แบบศุภณัฏฐ์แบบนี้นะครับก็นั่นแหละครับผมได้ไปชมเกมนี้ก็ต้องบอกว่าต้องมาอวยน้องเลยอวยน้องมันจริงๆนะบอกว่าแบงค์เองสุดยอดมากๆนะครับก็วันนี้นะครับถ้าใครไปชมที่สนามก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเป็นฝั่ง Man of the Match ของบุรีรัมย์ก็น่าจะให้เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถให้ได้นะครับก็วันนี้มาพูดคุยถึงเจ้าแบงค์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาเก็บตกคนอื่นทั้งทีมเมืองทองแล้วก็ทีมบุรีรัมย์ต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Top Football ของ Air Top ชอบบอลไทยด้วยนะครับผม